คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดอุบลราชธานีจัดโครงการให้ความรู้ที่เท่าทันในการกระทำผิดทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์
ของการจัดกิจกรรม
นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดการจัดโครงการการให้ความรู้เท่าทันในการกระทำผิดทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีณห้องประชุมศูนย์แสดงสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปเซ็นเตอร์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นเกียรติและเป็นสักขีพยานการจัดโครงการในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรค สาม กำหนดให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีหน้าที่และอำนาจควบคุมดูแลการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมและเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายประกอบกับระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ข้อ ห้า กำหนดว่าเมื่อมีเหตุที่จะต้องให้มีการเลือกตั้งและได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นแล้วให้เชิญผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้สนับสนุนผู้สมัครบุคคลผู้มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งเพื่อให้ความรู้และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นสร้างการยอมรับในเรื่องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและการรู้รักสามัคคีเพื่อรักษาความเป็นมิตรเป็นเพื่อนบ้านและความเป็นญาติพี่น้องในท้องถิ่นทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งสร้างสรรค์และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนท้องถิ่นโดยตรงสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีมีผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีรวมเจ็ดคนผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี สองร้อยยี่สิบสาม คนรวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบ คน
ก็มีการอ้างนะฮะอ้างย้ายมาเพื่อการศึกษาย้ายมาเพื่อรักษานะบางคนย้ายมาเพื่อ อันนี้ก็เป็นเป็นอันนี้ก็เป็นย้ายเข้ามานะฮะ